มาดูครับพริก ปลูกใหม่ พริกขี้หนูสวน หรือพริกหอมปลูกใหม่โดน เพลี้ยมาแล้วครับ ไม่ทันไร การดูแลไม่ทั่วถึงก็เป็นแบบนี้ครับ มาไม่ค่อยทันแต่ไม่เป็นไรครับ สกัดน้ำหมักไล่แมลงที่เราเคยทำ ที่ผมเคยทำลงในคลิป ไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักยาสูบ ยาเส้น สารสะเดา สารจากใบสะเดาหมัก ก็ช่วยได้ครับเมา มีหลากหลายครับอะไรที่เป็น พืช ตระกูลที่มีใบฝาดลดฝาดลดเมาใช้ได้หมดครับบอระพุกบอระเพ็ดใช้ได้หมด อันนี้ก็จะมี เป็นเชื้อราครับเป็นเชื้อรา เดี๋ยวต้องทำการ ใช้จุลินทรีย์มาช่วยครับจัดการกับเชื้อรา จุลินทรีย์น้ำมะพร้าวที่เคยทำไว้ จะช่วยกำจัด เชื้อราไม่ดี เชื้อราเช่น เชื้อราสปอร์ที่เรียกว่า แอร์แทคโนส อันนี้ไม่ดีทั้งนั้นแหละครับ ต้องกำจัดให้หมด ไม่งั้นต้นพริกจะไม่เหลือนะครับส่วนต้นนี้ยัง ไม่มีอะไรครับยังสมบูรณ์ ผ่านไปครับ20กว่าวัน20วันครับไม่ถึง20กว่าวันน่าจะได้ประมาณ 15-20 วันผมก็ลืมๆเนี่ยย้ายมาปลูกที่ลงคลิปไว้แล้วครับมาติดตาม วันนี้มาติดตามดูการเจริญเติบโต ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ทดลองครับแปลงนี้ทดลองดูมาปลูก บนคันบ่อ ครับ ก็ดูความเจริญเติบโตครับลงคลิปกันแบบสดๆถ้า หลายท่านย้อนหลังไปดูในคลิปเก่าๆก็จะรู้ครับผมเคย เอามาลงปลูกใหม่ หญ้าก็ถอนคุมๆไว้ครับ พอแห้งก็เป็นธาตุ ฟอสฟอรัส มีธาตุอาหารครับประโยชน์ทั้งนั้นครับผมไม่ทิ้งเลย สับผสมกันลองดูครับ สับผสมกับดิน ต้นนี้ก็สวยครับ สวย ก็จะเริ่มมีกลิ่น ตรงหูหัวแค่สัก2ต้นครับ ต้องกำจัดซะก่อนครับไล่ใส่สารหมัก สารสะเดา ใบยาสูบหมักมาไล่เขาซะก่อนจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงมาช่วย กำจัดเชื้อราในดิน หญ้าก็จะรกครับ หญ้าชายร่องมันมีร่องน้ำตลอดครับ มีเขตกั้นครับ บางต้นก็สวยบางต้นก็อาจจะเจริญเติบโตช้าครับเพราะเราไม่ได้คัดแยกเอามาปลูก ทุกต้น นี่ครับดูกันแบบ ของจริง โตไม่เท่ากันนะครับ ยังมีอีกเยอะครับในแปลงปลูกไม่ทัน มีอีกเป็นร้อยๆต้นผมเอามาปลูกไม่ทัน เพราะ ไว้มันขึ้นมาเยอะ แต่แทบจะออกดอกในแปลงแล้วครับ วันนี้ย้ายมาไม่กี่วันก็ เดี๋ยวอีกไม่นานน่าจะออกดอกครับ มันปลูกช้าไป เพราะงานเราหลายเรื่องครับต้องเก็บพริก ที่ออก เมล็ดมาเยอะๆแดงกันเยอะครับเมื่อวานก็เก็บขายไป 2-3 โล โลละ200ฝานะครับ พริกนี้โลละ200ฝา อ้าวอันนี้ก็มีครับ ต้องเด็ดใบไปก่อนครับ เชื้อราจะได้ไม่ระบาด พวกแอดทั้งรถทั้งหลายนี่ครับ ตัวนี้ก็ยังสวยครับ โดยรวมก็สวยครับ ปลูกไว้ตามคันบ่อ ก็จะปลูกไปเรื่อยๆครับ ที่เรา บ่อเราว่างๆอยู่ หญ้าก็ชอบเลื้อยมาครับ ต้องถอนอย่าให้มันรก พอใช้ได้ครับ ใบล่างๆก็จะมี เชื้อราเล็กน้อย เด็ดทิ้งไปไม่มีปัญหาครับ นี่ครับ เดี๋ยวต้องเริ่ม บำรุงกันใหญ่ครับ เพราะต้นเริ่มจะโตเชื้อราก็จะชอบมา เราต้องกำจัด พวกเชื้อรา อันดับหนึ่งเพลี้ยไฟไรแดงมาอันดับสองครับ ปลูกพริก ยากครับกว่าจะได้กิน แต่ก็ ช่วยเขาได้ กำจัดโรคให้เขาก็พอได้กินครับ อาศัยว่าปลูก หลายๆแปลง แปลงไหนตายบ้างก็ต้องปล่อยไป ถ้าเพลี้ยระบาดเยอะๆเราทำไม่ทันก็ต้องปล่อย อีกอย่างน่ากลัวครับแมงหวี่ขาวต้องระวังนะครับนำเชื้อไวรัสมาได้ เชื้อไวรัสแก้ไม่หายครับไม่ว่า จะเป็นยาอะไรก็แก้ไม่หาย สารเคมีก็แก้ไม่ได้ครับ เมื่อก่อนผมเคยลองใช้สมัยปลูกใหม่ๆ หลายปีแล้วช่วยไม่ได้ครับ ฉีดซ้ำซาก 2-3 วัน ก็มาอีก ก็เลยเลิกใช้ เพราะเป็นอันตรายและไม่ได้ผลประโยชน์ หันมาปลูกแบบ อินทรีย์แบบปลอดภัยดีกว่าครับ เราจะเก็บไปกิน ก็ปลอดภัย คนซื้อก็ปลอดภัย แต่นานมาหญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วครับ ถอนเอาไว้แบบนี้ ฟางนี่ช่วย คุมหญ้าไม่ให้ขึ้นได้ดีครับแล้วก็ช่วยรักษาความชื้น การทำเกษตรก็ต้องดูแลกันแบบนี้แหละครับ เป็นงานละเอียด งานละเอียด หยุดไม่ได้ มีงานให้ทำทั้งวัน ถ้าทำหลายๆแปลงมีงานเรื่อย ถอนหญ้าบ้าง พรวนดินบ้างสำหรับแปลงใหม่ๆที่เราจะขยายไปเรื่อยๆ โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ครับพริกก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ มาติดตาม พาทุกท่านมาติดตามผลงานหลังจากปลูกไว้ได้น่าจะ20 วัน ผมก็ไม่ค่อยได้จำครับ ที่เคยลงคลิปไว้แล้วครับ ครับก็ฝากติดตามคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับไม่ว่า เพื่อนที่เข้ามาใหม่หรือเพื่อนเก่า ขอบคุณครับ